ผู้ชมไข่ปลาไข่ปลาโอ้ ผมต้องขัดอ่างอ่ะไข่ปลาคาร์ฟนะผู้ชมใครไม่เคยเห็นไข่ปลาคาร์ฟมาดูนะฮะ อ่ะผมถอดปลั๊กออกซิเจนชั่วคราวนะครับให้ผู้ชมได้ชมแบบ น้ำ <laughs> ผู้ชมดูดิ นี่คือบ่อกักโรคนะและนี่คือไข่ผู้ชม เพียบเลย คือได้น้องปลามาเพิ่ม สองตัวนะครับเป็นไซส์หกสิบนะ ผู้เมียนะครับแล้วผู้ชมผู้ชมดูดิ ผมเอามากักโรคแท้ๆเนี่ย เนี่ยดูดิดูน้ำนี่ ก็ว่ามันขาวๆกลิ่นขาวๆเดินผ่านมีกลิ่นขาวๆพอเดินมาดูอ้าว โหแบบท่านไล่กันตั้งแต่อยู่ในอ่างแค่เนี้ยชมดูดิ เรียกว่าอ่างได้ไหมกล่องโฟมอะ เนี่ยกล่องโฟม นะครับคือน้องยาวจนแบบหางน้องต้องงอไว้อะเป็นกล่องโฟมไซส์แบบใหญ่สุดเลยนะเดี๋ยวนะ ใหญ่เท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูไข่อีกทีนึงแบบชัดๆนะ ต้องล้างอ่ะผู้ชมอย่างเงี้ยต้องล้างนะครับ คือมันไม่ติดหรอกผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาลูกอยู่แล้วนะแล้วก็คือในเนี้ยผสมยากักโรคไว้แล้วนะครับที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยเห็นไหม มันก็เลย โอกาสที่น้องน้องปลาจะจะได้ตัวมันมันยากแหละนะครับ ผู้เพอก็ไม่ได้ใส่ ข้างในนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย เนี่ยเสียเลยครับ เฮ้วัสดุกรองนี่ก็คือทิ้งเลยนะผู้ชมเพราะว่าไข่มันเข้าไปขนาดนี้โอกาสที่มันจะจะหลุดมันมันมันไม่มีแล้วล่ะนะครับ ไข่ปลางั้นนะครับเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะผู้ชมเนี่ยดูดิมันสิหลายคักหลายเนี่ยปะนันผู้ชมนี่ไข่เบิดเลยได้นี่นี่นี่ นี่ไข่ปลาไปได้นี่ ไข่ปลาทั้งนั้นนะนี่ กักโรคแบบไหนให้ได้ไข่ปลาผมจะทำไงกับมันดีวะไม่รู้มันไล่กันเสร็จหรือยังอ่ะ แต่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเอา จับน้องให้ดูเทียบกับขนาดมือผมนะครับ เนี่ยผู้ชมตัวนี้ตัวเมียเนี่ยผู้ชมตัวนี้ตัวเมียนะครับ น้องตัวเมียนี่น้องตัวเมียที่ไข่มานะครับเนี่ย เอฟเลยนะครับ นี่ต้องตัวผู้นะผู้ชม ตัวผู้เอาเอาเอา ผมตักน้ำออกแล้วนะผู้ชมนะย้ายปลามาไว้ บ่อวัดนะครับอ่างวัดนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนน้ำอยู่แล้วก็เลยเดี๋ยว ถ่ายให้ผู้ชมได้ชมเลยเอาฝั่งน้อยก่อน นี่ฝั่งน้อยนะผู้ชมนะ นี่ไข่ปลานะผู้ชมไข่ปลาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งเยอะอะ ผู้ชมไข่ปลาไข่ปลาโอ้ ผมต้องขัดอ่างอ่ะ เพราะไข่ติดแล้วฮะไข่ติดกับ นี่คือไข่ปลาผู้ชม ไข่ปลางั้นเลยนะครับเนี่ย เป็นก้อนนะผู้ชมบอกเลยเป็นก้อนนะเดี๋ยวผมเอาฝั่งนี้มารวมเลย อึ๊บ นี่ครับ ไข่ปลาคาร์ฟนะผู้ชมใครไม่เคยเห็นไข่ปลาคาร์ฟมาดูนะฮะ เพียบผู้ชมบอกเลยเพียบโอ้โห สิ่งที่ทำหลังจากนี้นะผู้ชมนะ ก็คือ ผมจะต้องเคลียร์เคลียร์บ่อกักนะ แล้วก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับ แล้วก็ย้ายน้อง มากักโรคต่อสายยางเหมือนเดิม แต่ว่าต้องลุ้นว่าน้องจะไม่ไล่กันต่อ ผมว่าน่ามีไล่กันอีกอะดูลักษณะแล้ว คือด้วยขนาดน้องอะนะครับ ขนาดน้องอะน้องยังไข่ได้อีกแหละ ผมว่า น่าจะยังไม่หมดหรอกเท่านี้ ดูดิ เนี่ยให้หมดเลย เนี่ยหมดเลยผู้ชมให้หมดเลย ก็ให้ผ่านพ้นช่วงกักโรคไปก่อนนะผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะเอาจะตักน้องมาวัดไซส์ให้ดูนะครับว่า หกสิบจริงเปล่านะเหมือนเดิมแหละก็เป็นเงินที่พี่เจมส์เขาเก็บเงินซื้อเองเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ โรคปลางอก กด sub ไว้ผู้ชมกด sub กดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งแป๊บนึง โอ้หนักจังวะ เนี่ยผู้ชม ไม่กล้าเปิดนานนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูแบบชัดๆจะๆอีกทีนะฮะ <laughs> นี่นะครับตัวผู้ตัวเมีย ผู้หนึ่งเมียหนึ่ง ได้ไข่ขนาดนี้เลยนะผู้ชมนะ